แจ้งเกิดบนเวทีประกวดด้วยเพลงของแม่ผึ้ง
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อเขาเฟืองเลืองลือ
อำลาแชมป์ด้วยเพลงของแม่ผึ้ง
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตรีตราจองเขาป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง
และโด่งดังบนเวทีคอนเสิร์ตด้วยเพลงของแม่ผึ้ง
ตีห้าไม่ถึงก็จวน ทบทวนเรื่องฟันฉันดี ผู้ชายรายหน้าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าดี
หรือว่าเธอคือบุคคลที่ถูกเลือกคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ แม่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เชิญชวนทุกคนพาไปท่องโลกของความมโนกันก็แล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้แล้ว น้องต้นข้าวเป็นคนที่บอกเลยว่าจะหยิบจะจับเพลงอะไรมาร้องก็เพราะไปซะหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะเพลงในตำนานมันเหมือนมีมนต์ขลัง มันไม่ใช่แค่ความเพราะเพียงอย่างเดียวนะ แต่มันมีมนต์ขลัง มันมีเสน่ห์อยู่ในเพลงนั้นๆน่ะ ซึ่งปกติแล้วอ่ะคือเพลงจากบุคคลในตำนาน ก็เป็นเพลงที่อยู่ในความทรงจำของบรรดาแฟนๆอยู่แล้ว เป็นเพลงที่มีคุณภาพ เป็นเพลงที่เพราะและเคยโด่งดังมาก่อนในอดีต ดังนั้นนะคะ ก็มีหลายๆคนชอบนำเพลงจากบุคคลในตำนานมาร้อง แต่ก็ไม่ได้เป็นกระแสมากมาย คือถ้าอยู่ในรายการประกวดก็อาจจะได้รับคำชื่นชมว่าร้องดีร้องเพราะและก็ได้รับแรงเชียร์ในเวทีนั้นๆ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งคนก็ลืมเลือน เพราะว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันคนใหม่เข้ามาอยู่เรื่อยๆ น้อยนักนะคะ ที่อำลาแชมป์ไปแล้วยังอยู่ในโหมดความสนใจของแฟนๆ ดังนั้นน้องต้นข้าวเปรียบเสมือนสาวน้อยมหัศจรรย์ เปรียบเสมือนบุคคลที่พิเศษมาจากในหลายๆคนเลย เธอเหมือนเป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ที่บุคคลในตำนานเลือกหรือว่าเพลงในตำนานเลือกเธอ และก็รอคอยให้เธอน่ะนำมาร้องอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าลองสังเกตดูนะทุกคน เวลาน้องต้นข้าวนำเพลงของบุคคลในตำนานมาร้องแล้วเป็นกระแส นอกจากเป็นกระแสแล้วอ่ะมันทำให้คนฟังอ่ะคือแฟนๆอ่ะฟังแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับแบบนักร้องในตำนานอ่ะคือมาอยู่ใกล้ๆมันมีกลิ่นอายของความเป็นบุคคลในตำนานหลายๆคนอ่ะฟังน้องต้นข้าวร้องอย่างตัวอย่างเพลงของแม่ผึ้งเนี่ยหลายๆคนฟังน้องต้นข้าวร้องแล้วแบบเหมือนหน้าแม่ผึ้งลอยมาเลยอ่ะคือจริงๆแล้วเสียงของน้องต้นข้าวไม่ได้มีความเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแม่ผึ้งด้วยความที่น้องต้นข้าวน่ะยังเด็กเสียงน้องยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แต่เพลงของแม่ผึ้งน่ะคือโด่งดังมาตอนนั้นคือเธอเสียงเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่กลิ่นอายของความเป็นแม่ผึ้งที่คนฟังแล้วนึกถึงแม่ผึ้งเลยนั่นคือการถ่ายทอดอารมณ์เพลงของน้องต้นข้าวและนอกจากการถ่ายทอดอารมณ์เพลงแล้วภาษากายของน้องต้นข้าวมันเป็นอะไรที่เป็นภาพซ้อนกันอยู่เลยอะทุกคนคือเวลาน้องต้นข้าวร้องเพลงอะเหมือนน้องอยู่ในโลกของดนตรีโลกของเพลงนั้นๆน่ะน้องจะทำให้แบบว่าความรู้สึกของตัวเองคือล่องลอยไปกับเพลงนั้นๆเลยเราจะเห็นแววตาแล้วก็ความสุขของน้องต้นข้าวเวลาที่เธอขับร้องเพลงเธอมีความสุขกับมันเธอถ่ายทอดออกมาแล้วให้เรารู้สึกได้ว่าเพลงที่เธอพูดอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่เธอกำลังเล่าให้เราฟังซึ่งเมื่อก่อนถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับของแม่ผึ้งอ่ะเวลาฟังเพลงของแม่ผึ้งแล้วทุกคนจะมีความรู้สึกมีความสุขฟังได้อยู่ทั้งวันคือฟังได้อยู่เรื่อยๆเลยเพราะว่าแม่ผึ้งเวลาที่แกร้องเพลงอ่ะไม่ใช่แค่การร้องเพราะเพียงอย่างเดียวไม่ใช่แค่การร้องดีเท่านั้นแต่การที่เธอมีภาษากายทำให้แฟนๆน่ะรู้สึกแบบมีความสุขอ่ะมันไม่ได้ไปรับแค่เสียงเพลงเพราะอ่ะแต่มันมีความสุขอยู่บนเวทีอยู่ในคอนเสิร์ตนั้นๆซึ่ง เอฟ ซี สัมผัสได้จากงานคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวทุกๆเวทีนั่นแหละค่ะถึงทำให้แฟนๆของแม่ผึ้งอ่ะเวลาฟังน้องต้นข้าวแล้วทำไมเขาถึงนึกถึงแม่ผึ้งหน้าแม่ผึ้งลอยมาก็เพราะว่าการถ่ายทอดอารมณ์เพลงจิตวิญญาณของเพลงอ่ะน้องต้นข้าวเหมือนเป็นคนที่เข้าใจเพลงลูกทุ่งจริงๆอ่ะว่ามันเป็นแบบไหนควรจะถ่ายทอดมาเป็นแบบไหนน้องอายุเพียงแค่สิบสามเองนะคะทุกคนแต่น้องสามารถทำมันได้ดีขนาดนี้ลองคิดดูสิคะว่าแค่การฝึกฝนเพียงเท่านั้นเหรอถึงทำให้น้องเข้าใจถึงความเป็นเพลงลูกทุ่งและก็ทุกคนเวลาฟังแล้วอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนย้อนอดีตอ่ะย้อนเวลากลับไปเมื่อช่วงที่เพลงนั้นๆรุ่งเรือง เด็กคนนี้ถ่ายทอดมาได้แบบนี้เพียงแค่การฝึกฝนเพียงเท่านั้นหรือว่าเธอเป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้วว่าให้นำเพลงในตำนานเนี่ยคือนำกลับมาร้องแล้วก็ทำให้เพลงที่เคยโด่งดังอ่ะกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยคือมันเป็นเพลงที่จะบอกว่าโดนลืมเลือนไปแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นคือเป็นเพลงที่มันเหมือนยังมีชีวิตแต่มันก็ไม่มีชีวิตซะโดยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะว่ามันโดนความเป็นเพลงสมัยใหม่เข้ามาแทนที่เข้ามากลบมันก็เลยเหมือนกับแบบจะกลับมาดังอีกครั้งมันก็ไม่ได้ดังร้อยเปอร์เซ็นต์จะมามีกระแสอีกครั้งมันก็เป็นช่วงๆอ่ะแล้วแต่ว่าศิลปินคนไหนจะได้รับการโปรโมทที่ดีคือเสียงร้องต้องดีจริงๆแล้วก็ได้รับการโปรโมทที่ดีจริงๆมันถึงจะทำให้เพลงลูกทุ่งอ่ะคือมีกระแสแต่มีกระแสเป็นแค่ช่วงๆอ่ะแล้วมันก็หายไปด้วยความที่ ความทันสมัยมัน เข้ามาเร็วจนเกินไปอ่ะมันก็เลยทำให้คนอ่ะ จะไม่ชอบอะไรที่มันเก่ามากๆมันกลายเป็นสิ่งที่เชยไปไงแต่ทีนี้นะคะน้องต้นข้าวเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้ความเชยของ เด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่าเพลงลูกทุ่งอะมันเชยอะทำให้ความเชยในความคิดของเด็กรุ่นใหม่เป็นสิ่งที่ ต้องหันกลับมามองอีกครั้งหนึ่งเด็กวัยรุ่นตอนนี้เห็นไหมคะหลายๆคนหันมาสนใจเพลงลูกทุ่งมาร้องเพลงลูกทุ่งกลายมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งดังนั้นถึงได้บอกไงคะว่าน้องต้นข้าวแค่การฝึกฝนแค่นั้นเหรอคะหรือว่าเพราะว่าเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วเกิดมาเพื่อชุบชีวิตเพลงเก่าๆเพลงในตำนานให้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะคะว่าพวกคุณคิดเห็นยังไงกันบ้าง เรื่องนี้นะคะมันเป็นความรู้สึกแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ดราม่าเป็นอันขาดนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะแล้วอันนี้ก็เอาความสุขกันแล้วกันนะคะ